เย่แท็กซี่แล้วกูพากันลุยอ้อไอสัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วกูอยู่อ่ะแก๊งลุยกุยอ้อเฮ้ยนั่นนะกูขับเลยไอสัตว์แล้วกูขับเลยมีแต่กู trap อ้อ trap กันตลอดแล้วกูไม่ได้ act อ้อ trap กันตลอดแล้วพวกกูโคตร swag อ่ะแรปแรปกันประจำพีพีฟรีตายแล้วกูบอกกันไปแล้วว่าพวกกูโคตร run run กันตลอด
ส่งตลาดได้ไหมครับ
มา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 ขึ้นมา ไอรู้จักแท็กซี่นี่เปล่า แท็กซี่แท็กซี่ฟรีตายอ่ะ
อะไรพี่ ยังไงพี่
แท็กซี่ฟรีตายอ่ะรู้จักวะ
ไม่ไม่รู้ ไม่รู้จักอ่ะพี่
จัดไปเดี๋ยวได้รู้จักแน่ อ๋อ เย่
ฮะ
เย่แท็กซี่แล้วกูพากันลุยอ้อไอสัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วกูอยู่อ่ะแก๊งลุยกุยอ้อเฮ้ยนั่นนะกูขับเลยไอสัตว์แล้วกูขับเลยเอ้ยบอกก็บอกกับโบให้บอกกับโบให้มันอยู่กันเฉยๆแล้วกูกำลังเลี้ยวกลับอ้อโบจะไปทำอะไรที่นั่นกูก็พร้อมลั่นกูก็พร้อมลั่นให้รถกูดิฟไอสัตว์มันจะคว่ำเอ้ย ไอ้เหี้ยรถดิฟมันน่าจะคว่ำ กูใกล้ถึงแล้วอ้อไอสัตว์น่ะถึงกันแล้ว
เลยพี่เลย
น้ำมันไม่แก้วอ้อไอสัตว์กูเลยกันไปแล้วเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่แหละจอดนี่แหละจอดนี่แหละ
อ๋อต้องขับเข้าไปขับเข้าไปแล้วก็ไปถึงแล้วรถดับอ๋อ
เออ
ลงดิไอสัตว์กูจะตีรถกลับ ไปเจอกันเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าคิดว่าขับออดี้แล้วพวกกูนะจะไม่กล้าขยี้อ่ะ ขับออดี้เดี๋ยวพวกกูไล่บี้อ่ะ อ๋อเอาแฟนของมึงอ่ะโดนกูไล่ปี้อ่ะ ชนออดี้แล้วกูชนคาที่อ่ะเฮ้ยไอ้คันสีฟ้าอยากมีเรื่องอ่ะ เดี๋ยวกูพาไปมีเพื่อนอ่ะเอ้ยขอโทษอ่ะกูรถแรปอ่ะพวกมึงนั้นรถชนอ่ะเอ้ย รู้จักหรือเปล่ารถแรปรถแทบอ่ะ ไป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  จัด
กิจกรรมธนาคารเริ่มแล้วค่ะ
เดินเข้ามาใกล้เดี๋ยวกูต่อยไฟฟันฮะ กูทำให้หัวมึงปัก กูทำให้พวกมึงดับเย่บอกกันไปแล้วนะพวกกูนะจะโฟบอกไปแล้วนะกูแรปอยู่กับหัวเหลืองสองคนอ๋อไอสัตว์พวกกูไปต่อพวกกูไม่รอพวกกูไม่รอแล้วกูฟิปกระจายอ๋อ I never die I never die แล้วกูบอกกันไปแล้วว่าพวกมึงอะทำแบบกูนะไม่ได้มันนะไม่ง่ายที่กูเล่นเกมแล้วกูก็เปิด beat นะแล้วก็แรปสดแล้วก็แรปสดอยู่กันในเกมอยู่กันในเกมอ๋อไอสัตว์อ๋อสัตว์แรปสดพวกกูก็ทำเองอ๋อตอนนี้กู no name อ่ะกูก็บอกกันไปแล้วไอสัตว์กูเล่นเกมแต่ว่ากูนะ no name กูไม่ได้คิดจะดังอ๋อไอสัตว์พวกกูนะก็ทำอ๋อมีเนื้อมีเขียงแล้วกูนะก็พร้อมยำพร้อมยำอ๋อ Yeah แล้วก็ฟรีตายแล้วกูอยู่กันตรงนี้ คนเขาเริ่มเข้ามาดูแล้วกูก็บอกกันไปแล้วว่ามีแต่กูที่กูแรปมีแต่กูแท็บอ๋อแท็บกันตลอดแล้วกูไม่ได้ act อ๋อแท็บกันตลอดแล้วพวกกูโคตร swag อ่ะแรปแรปกันประจำพีพีฟรีตายแล้วกูบอกกันไปแล้วว่าพวกกูโคตร run run กันตลอดรันกันตลอดแล้วกูดุกันเต็มปอด yeah สัตว์ไอ้กาเดโกกูบอกแล้วปีนี้พวกกูจะโชว์พีพีฟรีตายให้มึงก็ฟังฟังกันดีๆพีพีฟรีสไตล์ right here motherfucker yeah
โหนะแก๊งเฟี้ยวจัดเหรอเพื่อน
เป็นไงเพื่อน <laughs> Yeah เราแม่งแรปไปเรื่อยอ่ะเพื่อน
เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดเพื่อน เออแต่เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจริงเพื่อนโห
เนาะแต่ได้อยู่ได้อยู่ มันมีหลุดมีไหลมีอะไรผสมกันไปแหละใช่ไหม
ได้เลยเพื่อนเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด
Yeah.
รออะไรเพื่อนโหรับสดอ่ะ
<laughs>